ข้าหมดสตินานขนาดนั้นเลยเหรอ พี่สาว ไต้อ๋องทรงเฝ้าอยู่ข้างเตียงพี่สามวันสามคืน จริงเหรอ อืม จริงสิ ทรงไม่ได้พักผ่อนสามวันสามคืน ไม่ได้ออกว่าราชกิจแล้วก็ไม่ได้พบใคร ทรงยังรวบรวมหมอทั่วแคว้นช่วยตามหายาดีให้พี่ ยาทั้งหมดทรงต้องชิมดูก่อนถึงยอมให้พี่ดื่ม พี่สาวไต้อ๋องทรงละเอียดรอบคอบเอาใจเก่งนัก เจ้ารู้ไหม มีคนเฝ้าจับตาดูข้า
อ๋อไม่หรอกมั้ง ไม่มีคนเฝ้าจับตาดูท่าน มิฉะนั้นข้าจะเข้ามาในวังได้ยังไง
งั้นเมื่อครู่นี้ทำไมเจ้าทำลับๆล่อๆ <laughs> จริงสิ นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มีเกียรตินี่นะ
แต่ว่า ข้าทนไม่ไหว ต้องเข้ามาพบท่านให้ได้
จริงเหรอ ที่เจ้าพูดน่ะเป็นความจริงใจทั้งหมดเหรอ
เป็นความจริงทุกประการ ข้าจะหลอกลวงหูหยินได้ยังไง
เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าอยากขอร้องให้เจ้าช่วยข้าเรื่องหนึ่ง
ขอเพียงข้าทำได้ หูหยินสั่งมาได้เลย
เจ้าต้องทำได้อยู่แล้ว ข้าอยากให้เจ้าฆ่าคนคนหนึ่ง
ฆ่าใคร
โกเจียน
ฮะ ปลงพระชนใต้อ๋อง
ใช่ ข้าโกเจียนซะ
ข้าจะฆ่าท่านก่อนสิ ข้าข้าอะ ฮะเออ
เออ
เออ ท่าน ท่าน ท่านบ้าไปแล้ว
ไม่ ข้าไม่ได้บ้า ข้าตายแล้ว ข้าตายไปนานแล้ว ตั้งแต่ลูกชายข้าจีควายถูกลอบสังหาร ตั้งแต่ใต้อ่องของข้าได้จากไป ทั้งหมดนี้ เป็นเพราะโกเจียนคนเดียวนั่นแหละ ข้าไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่แม้กระทั่งคน ข้าเป็นภูตผีปีศาจ ข้าเป็นซากศพที่เดินได้ ทำไมข้ายังไม่นอนอยู่ในสุสาน ทำไมไม่ให้ทุกอย่างจบลงโดยเร็วล่ะ เพราะว่า ลูกชายข้าจีควาย พูดคุยอยู่กับข้าที่นี่ทุกวันทุกคืนเจ้าฟังสิ เสียงของเขามีอยู่ทุกทิศเลย ท่านแม่ ข้าตายอย่างน่าอนาถท่านแม่ต้องแก้แค้นแทนข้า ท่านแม่ต้องแก้แค้นแทนท่านพ่อ เจ้าจะรับปากไหม
ไม่ข้าไม่รับปาก คนที่ปลงพระชนองค์ชายจี้ไขว้ไม่ใช่ไต้อ๋องฆาตกรคือฝูถง ไต้อ๋องเคยบอกแต่แรกแล้ว เพราะท่านพยายามทุกวิถีทางว่าจะชิงบัลลังก์องค์ชายจี้ไขว้แต่ว่า ท่าน ท่านได้อะไรบ้างล่ะ มีแต่ภัยพิบัติ แต่หากว่าท่านไม่บ้าบินองค์ชายจี้ไขว้คงจะไม่สิ้นพระชนหรอก ผู้หญิงโปรดอภัย ข้าเหยียนอิงเป็นองครักษ์ของไต้อ๋องอารักขาไต้อ๋องไปหน้าที่ของเหยียนอิงมีกล้า
ทูลไต้อ๋อง พวกกระหม่อมได้ยินว่าแคว้นอูไม่เพียงไม่ให้พวกเรายืมเสบียงแต่ยังคุมตัวใต้เท้าฟันหลีเอาไว้ด้วย
ไม่ใช่ได้ยิน นี่เป็นความจริง ข้า ก็ร้อนอกร้อนใจเพราะเรื่องนี้แต่ว่า ข้าทำอะไรไม่ได้
กระหม่อมคิดว่า เวลานี้มีเพียงไต้อ๋องทรงต้องไปแคว้นอูถึงจะช่วยราษฎรแคว้นเย่เพื่อยืมเสบียงมาได้เพียง
ข้าไปแคว้นอู ข้าต้องไปแคว้นอูจริงแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาพวกท่านวางใจ ราษฎรของแคว้นเย่แขวนอยู่บนหัวใจของข้าเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เช่นนี้ข้าจะไม่กินอาหารมากกว่าราษฎรแม้แต่คำเดียว
ไม่พะยะค่ะ กระหม่อม มิใช่ให้ไต้อ๋องทรงประหยัดอาหาร แต่ไต้อ๋องจะต้องทรงรีบคิดหาวิธีหาเสบียงมาให้กับราษฎร
พวกท่านวางใจ ถ้าหากเสบียงไม่ได้ข้าต้องให้คำตอบพวกท่านอยู่แล้วแล้วถ้าหากว่านี่เป็นการลงโทษที่สวรรค์มีต่อแคว้นเย่ข้าก็มีคำตอบให้กับสวรรค์เช่นกัน โชคดียังพอมีเวลาพวกเรา อดใจรออีกหน่อยเถอะนะ
ไต้อ๋องไต้อ๋อง ไต้อ๋อง แคว้นอูรับปากให้พวกเรายืมเสบียงแล้วขบวนรถส่งเสบียงออกเดินทางแล้ว
อ๋อ ดีมาก <laughs> ดีให้เหวินจ้งรีบไปต้อนรับขบวนส่งเสบียงที่หน้าด่านเลยนะ
พระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ ใต้เท้าฟันหลีกลับมาหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่ทราบ
เอาละไปเถอะ เฮ้ย ข้า โชคดีที่มีคุณนางเก่าอย่างพวกท่าน อยู่ในช่วงเวลาคับขัน ช่วยแบ่งเบาภาระแทนข้าได้นะ
นี่ เป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นขุนนางพระเจ้าค่ะ
รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ
ขอพระทัย
พี่ไซซี พี่ไซซี พี่ไซซีมีข่าวดีไต้อ๋องทรงยอมให้ยืมเสบียงแล้วจริงเหรอ คิดไม่ถึงว่า อ๋องอูจะทรงมีจิตสำนึกอยู่บ้างอืม โชคดีที่พี่ทัดทานเขาได้น่ะ งั้นก็ต้องไปขอบคุณเขาแล้วล่ะ แต่ว่า ใต้เท้าฟันเขา ยังไม่ปล่อยตัวเลย เพราะอะไรเหรอ ไต้อ๋องตรัสว่ากลัวแคว้นเย่ไม่รักษาสัจจะต้องคุมตัวใต้เท้าฟันเป็นตัวประกัน งั้น พี่จะไปไหนอ่ะ ก็จะไปหาไต้อ๋อง เออพี่พี่อย่าบอกนะว่าข้าเป็นคนพูดน่ะ
ไต้อ๋องในเมื่อรับปากให้ยืมเสบียงกับแคว้นเย่ทำไมไม่ปล่อยฟันหลีกลับแคว้น เสบียงนะให้ยืมได้แต่ว่าคนยังปล่อยไม่ได้หรอก เป็นเพราะเหตุใด ข้ารู้สึกว่าโกเจียนเป็นคนถอยที่กลับกลอก ข้าให้เขายืมเสบียงอาหารถ้าเขาไม่คืนจะทำยังไงฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อไรแคว้นเย่คืนเสบียงให้กับแคว้นอูเมื่อนั้น ข้าจะปล่อยท่านกันแล้วกันนะ <laughs>
เพราะ ใครทำดับแล้วก็ มีโทษตัดหัว
ครับ ผู้หญิง
เจ้านี่เชื่อฟังจริงๆนะ บอกให้เจ้าอย่ามาเจ้าก็ไม่มาจริงๆ
ผู้หญิงมีคำสั่งมาให้มาเหยียนเองไม่กล้าฝ่าฝืน
ความกล้าของเจ้าหายไปไหนหมด ลุกขึ้น
พระเจ้าค่ะ
รู้ไหมว่าข้าเรียกเจ้ามามีธุระอะไร ข้าทำความผิดข้อหนึ่ง ที่ไม่อาจละเว้นโทษได้ ความผิดข้อนี้เจ้าก็มีส่วนด้วย ภัยพิบัติใกล้จะมาเยือนแล้ว
คำพูดของหูหยินข้าน้อยไม่เข้าใจ
ข้ามีลูกกับเจ้า
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ทำไม เจ้ากลัวล่ะสิ
ใจ
สมแล้วที่เป็นชายชาตรี เจ้าไปเถอะ ต่อไปเนี่ย ขอเพียงข้าเรียกเจ้า เจ้าจะต้องมา
พวกเจ้าซุบซิบอะไรกันน่ะ บอกมาเกิดอะไรขึ้น
คนในวังต่างวิพากษ์วิจารณ์บอกว่ามเหสีถังลี่ตอนนี้ ตั้งครรภ์แล้วเพคะ
เป็นไปได้ยังไงอะ เรื่องนี้ห้ามพูดออกไป พูดคุยกันเป็นส่วนตัวก็ไม่ได้
เพคะ
พาข้าไปพบนาง พระมเหสีเสด็จยังไม่กราบบังคมอีก มเหสีถังพักนี้สบายดีเหรอ
ข้าสบายดี เจ้าเป็นใครล่ะ
ลูกในท้องของเจ้า เป็นของใคร
สวรรค์ประทานให้ข้าเอง เป็นลูกของสวรรค์
อยู่ในวังมีเรื่องบางอย่าง จำเป็นต้องระมัดระวัง
ระมัดระวัง ระมัดระวังอะไร หน้าของแคว้นเย่งั้นเหรอ <laughs> หน้าของแคว้นเย่น่ะถูกพวกเจ้า ขายจนหมดแล้วนี่
มเหสีถังจะไปไหนอะ
ข้าอยากไปไหนข้าก็ไป
จะเป็นแบบนี้ทางที่ดีอย่าเพ่นพ่านดีกว่าจะไม่เป็นผลดีต่อเจ้า ถ้าหากต้องการอะไรก็บอกข้าข้าจะให้คนส่งมาให้
ข้าไม่ต้องการอะไรหรอก แม้แต่หน้าของเจ้าข้าก็ไม่ต้องการเห็น
ก็ได้ ขอให้มเหสีถังรักษาตัวด้วย ไต้อ๋องทรงพักผ่อนเถอะไหมคะ
ได้
หม่อมฉันทูลลา
ได้ อย่าหยี
เพคะไต้อ๋อง
พังลี่ตั้งครรภ์แล้วใช่ไหม
ใช่เพคะ
ทำไมไม่รายงานล่ะ
หม่อมฉันคิดว่าเรื่องของวังในไม่จำเป็นต้องทูลให้ไต้อ๋องทราบ
อย่าหยี สำหรับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
หม่อมฉันรู้ความผิด
เอาละเอาละ ข้า รู้ว่าเจ้าสงสารนางใช่ไหม ไปเถอะไป
เพคะ
เจ้ามาแล้วเหรอ
ผู้หญิง ท่านเขียนอะไรอยู่
ไม่มีอะไร ข้าแค่เขียนกลอนบทหนึ่งเท่านั้น
ผู้หญิง ข้าหาสถานที่ได้ล่ะ ทางทิศตะวันตกของแคว้นฉูมีสถานที่หนึ่งเรียกว่ากุ่งมีผู้คนบางตาอุดมสมบูรณ์มีเขามีน้ำพวกเราไปที่นั่นได้ไม่มีใครหาพวกเราเจอ
งั้นพวกเราจะไปเมื่อไหร่ล่ะ
พรุ่งนี้
ข้ามีเรื่องนิดหน่อยยังทำไม่เสร็จ รอข้าอีกสักพักได้ไหม
พระเจ้าค่ะ
อย่าให้ดับนะ ดับแล้วหัวขาด
ถือคบเพลิงกลัวใครจะมาแย่ง
ผือจนสว่างแล้ว ยังไม่มีใครมาเลย
<laughs> ใต้เท้าหวนจง
เอ้า แต่ถ้าหวังสุนลั่ว เออ เอ๋ฉันไหนท่าน
<laughs> ใต้เท้าหวนจงท่านดูเอาเองเถอะ
อะไรหรือ
อืม
ฮะ โอ้ ฮะเสบียงเหรอ โอ้ได้มาแล้ว โอ้ สวรรค์ทรงโปรดราษฎรแคว้นเย่รอดแล้ว ขอบพระทัยอ๋องอูที่ทรงเมตตา
<laughs>
เออ
ใต้เท้าโปรดรอสักครู่ข้าจะไปเชิญมเหสีถังมา
ได้ ผู้เฉิง
อ่าฮะ
ถ้ามีอยู่เรื่องหนึ่งอยากจะขอคำชี้แนะจากเจ้า
เรื่องอะไรเหรอ
ดูนี่ตัวอักษรตัวนี้อ่านว่ายังไง
อ๋ออักษรตัวนี้อ่านว่าตาย
แต่ท้าวหวนจง
หืม
แต่ท้าวหวนจงข้าอยากจะขอคำชี้แนะจากท่านหน่อย
เรื่องอะไร
เออเธอดูนี่สิตัวอักษรตัวนี้อ่านว่าอะไร
โอ้ ไม่เลวนี่เหยียนอิงเริ่มหัดอ่านหนังสือแล้วเหรอเนี่ยดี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  อ๋อ อ๋อคือนี่เป็นพระนามของไต้อ๋อง
นามของไต้อ๋อง
ใช่แล้วจำไว้ให้ดีนะทีนี้รู้จักแล้วนะฮะ
ครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ